คนเก่งของแม่ คนเก่งของแม่ไม่ง่วงเหรอลูกฮะ หนูน่ะ ตื่นมาแต่เช้าแล้ว ไม่ง่วงเหรอ ฮะ ง่วงไหม ฮะลูก แรงเยอะกว่าเพื่อนเลยหนูน่ะ คนอื่นเขาง่วงกันหมด มีหนูน่ะแรงเยอะอยู่คนเดียวเลย ฮะ เมื่อไหร่จะง่วงเนี่ยฮะ เมื่อไหร่จะงีบพักผ่อน ฮะลูก บอกแม่ดิ ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่คนเดียวแต่เช้าเลย เนื้อภูผาเนี่ย หนูนา กินนมไปกี่รอบแล้วเนี่ยไม่นอนอ่ะ ฮะลูก ฮะ อะไรครับ กี่รอบแล้วลูก <laughs> ชอบคุยเหรอ?